ตอนนี้สินอยู่ที่ชลบุรีนะครับสินเอารถมาเช็คระยะนะครับที่ Lexus Service Corner กันนะครับแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าการใช้บริการที่ Lexus Service Corner เนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถึงแล้วนะครับ Lexus Service Corner ที่ Toyota Inter ยนต์สาขาชลบุรีนะครับที่นี่เนี่ยก็จะมีพี่ๆที่ถูกอบรมจาก Lexus เนี่ยมาคอยให้บริการกับเราครับ เอารถมาเช็คระยะครับผมครับ
ยินดีครับผม
ซึ่งเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพี่ๆเขาก็จะไปที่ Lexus Counter นะครับ ก็จะทำเอกสารนะครับ แล้วก็จะมีรายการการซ่อมต่างๆนะครับ จะทำรายการรอเราไว้อยู่เลย เราแค่เดินไปที่ Lexus เรานะครับ แล้วก็นั่งรอที่ Lexus เราได้เลยครับ แล้วที่ Lexus Service Corner เนี่ยก็จะมี Lexus เรานะครับคอยบริการลูกค้าของ Lexus โดยเฉพาะเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมีพนักงานที่อบรมนะครับโดย Lexus มาคอยให้บริการกับเราด้วยนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องเดินไปที่ Lexus Counter เลยนะครับ ก็จะมีพี่ๆ Supervisor เนี่ยเดินนำใบสรุปค่าใช้จ่ายเนี่ยมาให้เราที่ Lexus เรานะครับ แล้วก็ทำ payment ตรงนี้ได้เลยนะครับ ภายใต้แนวคิด โอโมเตนาชินะครับหรือว่าการดูแลแขกคนสำคัญของคนญี่ปุ่นครับ ซึ่งที่ Lexus Service Corner เนี่ยจะมีช่องจอดหรือว่าช่อง service สำหรับรถยนต์ Lexus โดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ช่างที่อบรมจาก Lexus เนี่ยทำงานได้อย่างสะดวก แล้วก็ดูแลรถเราได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับอะไหล่ที่ใช้ทั้งหมดในการบริการของ Lexus Service Corner เนี่ยก็จะเป็นอะไหล่แท้จาก Lexus ด้วยครับ ซึ่งข้อดีของอะไหล่แท้ของ Lexus เนี่ยราคาไม่แพงเลยครับถือว่าเป็นจุดเด่นของคนใช้รถ Lexus เลย ซึ่งข้อดีของการใช้รถยนต์ Lexus เนี่ยคือค่าบริการนะครับแล้วก็ค่าอะไหล่เนี่ยเป็นราคาที่สมเหตุสมผลครับ นอกจากตัวรถนะครับที่ดีเยี่ยมแล้วนะ Lexus ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์การใช้งานรถยนต์ Lexus อย่างเต็มที่เลยนะครับสินมั่นใจเลยนะครับว่ามาตรฐานของ Lexus Service Corner เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยประทับใจไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับสามารถทำการนัดหมายนะครับ Lexus Service Corner ได้ทั้งหมด สิบห้า แห่งทั่วประเทศนะครับอยู่ในหัวจังหวัดใหญ่ๆ แปด จังหวัดทั่วประเทศตามที่สินขึ้นให้ตอนนี้เลยนะครับ สามารถเข้าไปทำการนัดหมายนะครับ เข้าไปใช้บริการ Lexus Service Corner สิบห้า แห่งใน แปด จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับ ก็ใช้รถยนต์ Lexus อย่างอุ่นใจแน่นอนครับ